ฮัลโหล สวัสดีพี่พี่ FC ชายโอ้กหญิงแว่นนะครับ วันนี้เก็บภาพสวยๆไปฝาก FC ชายโอ้กหญิงแว่นนะครับทุกคน ดูท้องฟ้านะครับทุกคน เหมือนสายรุ้งอ่ะ แต่ไม่ใช่สายรุ้งอ่ะ มันเป็นสีสี แบบสวยทุกคน ทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับทุกคน แบบก้อนเมฆหนาพรึบเลยอ่ะ ตอนเย็นเจอกันนะน้องฝน <laughs> ดูดิ โอ้ นางสาว นางสาวแห้งนี่ จับรถแบบว่าไม่ได้ดิ ขี่รถยนต์ โอ้สวยเนาะ โอ้ เดี๋ยวลงไปตามแม่น้ำมูลนะ มันจะเห็นไหม ลองดู มันน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ หรือมันจะอยู่ฝั่งขวามือ หรือมันจะอยู่ตรงกลาง <laughs> นั่นไง ข้างบนอ่ะ มันน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือมากกว่า โอ้โห ดอกจาน สวยสวย ดอกจาน สีส้มๆแดงๆ
ดอกจาน
ดอกอะไรสัน
ไม่ใช่
ดอกจานบานเมื่อปีกลาย
ใช่ดอกจาน
สีแดงๆส้มๆมันเด็กพวกเมียน โอ้ นี่ไง ทางกลับบ้านเรานะครับทุกคน แต่ฝั่งนี้ไม่เห็นสายรุ้งนะ เนี่ย ฝั่งนี้ไม่เห็นมันอยู่ฝั่งโน้นแม่ โน่นนะฝั่งซ้ายมือถึงเห็น วิวบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับ ระหว่างทาง มีคนมานั่งชมวิวด้วยนะ โอ้โห ฮัลโหล ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน เด็กน้อยต้องเข้ากรงก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องเอารถเข้านะครับวันนี้ แม่ต้องอุ้มแม่ดิ๊กแน่ๆเลย <laughs> อุ้มได้หรือเปล่าไม่รู้ เอาขึ้นมาแล้วมาดิ <laughs> เดี๋ยววิ่งปูดออกหน้าบ้าน โอ้ยเดี๋ยว เอารถเข้าบ้านกันครับ สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน เนี่ยขนเขาขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีค่ะคนสวยลูกเธอไปไหนลูกเธอ โอ้ก็มาแล้วละโอละโอ โอ้มาหรือยังแล้วครับละโอละโอ โอ้ก็มาแล้วละครับป๊าป๊า โอ้โห สวัสดีครับยัง แม่นเอาของให้ยายหน่อยลูก โอ้สวัสดีครับเหรอเป๋อ
ไปให้ยายนะ
โอ้เอาไปให้ยายลูก
ไป
ไปเอาให้ยายเดี๋ยวโอนแย่งแล้วนั่น
ให้ยาย
ให้แม่น่ะจะไปให้ยายอยู่ละไป ไปอย่าไปอ้างเขาหลาย
ยายรออยู่ยายรอ
ยายรออยู่ยายเรียกเอาแม่
ไป
แม่นเอาไปให้ยายอุ้ยว่าต้องไปอ้างแม่ แม่นเอาไปให้ยาย <laughs> มันสิบ่หอดยายจักเทื่อดอกเดี๋ยวนี้เอาให้ยายให้ยายโอ้ยเอาไปอ้างพี่ตังก่อนก็ได้ตัวยายเว้ย <laughs> ถิ่มเลย <laughs> เป็นตาช่างเนาะอ้วนเนาะ
น้ำอะไรอีกตอนใช้เนาะ
มากินน้ำย่ำใส่ เอา ทำไมไม่เอาไอ้นี่มาให้อ่ะ โอ้ก็สวัสดีครับอยู่ละแม่เหรอโอ้ก็ฉลาดอยู่ละแม่เหรอ มาอะไรครับลูกโอ้อยากได้ของไปให้ยายบ้างเหรอครับ เฮ้ย โอ้จะเอาอะไรให้ยายเนาะ พี่แว่นไปไหนอ่ะ อาแว่นยังไม่เสร็จเหรอลูก
แบบเขามาส่งน้ำเขาก็ถอยก้นเข้ามาไง
เอาเหรอ
วันนี้วันอะไรแม่
นี่ไงถอยเข้ามานี่ก็ถึง
ทุกวันจันทร์
ไปลูกเอาให้โอ้หน่อย เอาให้โอ้โอ้ก็ขอแล้วครับแล้วโอ้เอาของไปให้ยายใครจะมาเอาของให้ยายเนาะใครจะเอาของให้ยายเนาะคนนี้เนาะใครจะเอาของให้ยายเนาะแม่นะไว้ให้เองก็ได้หรอปะไม่ แต่แม่อยากฮับแม่แม่ก็คิดฮอดแม่แล้วแม่นะโอ้ยก็อุ้มแม่ในที่ละจักหน่อยนึงละเว้ย สำรวจก่อนแน่หน่อยนึง จักสำรวจอย่างไรบัดนี้ เอามานี่เดี๋ยวป้าให้โอ้เอาไปให้ยายสิลูกเอาไปให้ยายเลยลูกพี่แว่นไม่เอาไปเอาไปเลย แว่นเอาไปเองก็ได้ไปไป ยายแว่นเอาของมาให้แล้วค่ะยายค่ะ เอ้ยคือไม่หูคนหูผู้ดีแต่ว่าเลี้ยงมาเสียข้าวสุกเปลืองข้าวสารตัวนี่อ้วนๆนี่แม่น่ะเก่งมาเลยยายเอาขนมมาให้แว่นกินมาเลยยายเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ของแม่เพิ่น อ้าว
อยู่นี่นี่
พี่ตังสวัสดีค่ะ ไอ้ตังก็จะเกาเชยได้ป่ะปะไหนสวัสดีค่ะเร็วแว่นมาแล้วนั่นแว่นมาแล้วแว่นมาแล้วนั่นเนี่ย นั่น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 ก็น้องว่าไก่คู ไปกินน้ำ ไปเอารางวัลกับยายแล้วใครทำความดี เนี่ยใครทำความดีเมื่อกี้เนี่ย โอ้ก็จะเข้ากรงรอเลยเหรอยายไม่ได้ นิสัยเดิมกลับมาอีกแล้วไอ้อ้วนนั่น เฮ้ย มันกลัวล่มตัวไอ้อ้วนตอนเด็กๆเลยนะ ตั้งมาขนมกับยายลูก ไอ้ยาย เอากับแม่เร็วเอากับแม่นั่งลงลูกนั่งลงโอ้โหนั่งลงครับ นั่งลงเอาให้พี่แว่นก่อนเพราะว่าพี่แว่นเป็นคนเก่ง
อันนี้ขอมือค่ะ อ่า
นั่นเก่งมากเอาให้แม่ดิ๊ก
นะครับ กินไหมครับ
กินไหมครับไม่มีเสียงไม่ต้องให้กิน ไม่มีเสียงไม่ต้องให้กิน โอ้ จะเกตาไหนตาไหนนะ
ไป
หวานเอ้ยตาสิตื่นโอ้
โอ้ย
ย ไม่ดีคนเฉย คนเฉยกินอยู่นี่เลยวะ
พี่ตามาได้แล้ว
ตั้งมาเอาเร็ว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 เคลื่อนร่างอ้วนๆของเธอมาเอาของเร็ว
มันหนักเก่า เดี๋ยวอาบน้ำให้นะ ว่า
เฮ้ยเฮ้ยแว่นไม่เอาลูกแว่นแว่นเอากับแม่นี่แว่น
ได้เราตรงนี้
แว่น
แล้ว
เอ
ที่หลังอย่าให้มันก่อน เอาหนูหมดแล้วเหรอ
ให้ก่อนหมดก่อนเป็นได ไม่ต้องเอาที่หลังมูบ่ชนะ
เคี้ยวไงอ่ะเขา
แว่นไม่ได้ว่าสิแย่งพี่ตังจักกันหน่อยเลยเว้ยแว่นก็แค่แนมหนาซื่อๆกับยานไว้พี่ตังนี่
กินเร็วจังเลย กินเร็วจังเลย ยายดูดฝุ่นให้หนูอีกแล้ว
แว่น แค่แนมหนาซื่อๆกับยานนะพี่ตังบ่ไหวเลยเว้ยแบบนี้บ่ไหวเลยเว้ย ไปหากวนเขาเฮ็ดหยังฮะ
หนูกินหมดก่อน
หนูกินหมดก่อน
เคี้ยวนี่
หนูก็กินเบิดก่อนนะเว้ย <laughs> ไอ้อ้วนมันยิ่งลีลาหน่อยโอ้ยปัดหางปัดน้ำฝนเว้ย เฮ้ย ตามาเหรอ โอ้ยอ้าวทำไมมันเสียงรถเหมือนเสียงตาเลย
ยี่ห้อเดียวกัน
โอ้เหรอ เฮ้ยกิ้งกือมาแต่ไหนนี่ กวาดออกซะแม่
อันตราย
อันตรายได้กิ้งกือนี่บ่ได้เด้
โดนมือเราไม่
เฮ้ยบ่ว่าแล้ว เฮ้ย แม่นจะไปเอาของอีกเหรอลูกยังมีของให้แม่นถืออีกเหรอ เดี๋ยวตะขวดน้ำแค่นั้นนะแม่นเลย
ใส่ถังขยะ
กิ้งกือน่ากลัว หนูอย่าไปเล่นมันนะเข้าใจไหมแม่นนะไปเล่นหรอกไหมแม่นหูควบอยู่แบบว่า โอ้
นาย
เสื้อคุณนาย
สีขาวซะด้วย
สีขาวเพิ่นจะไปเขาวัด
เข้าวัดแล้วนะ
แม่ได้กางเกงไหมบ่แม่แม่คือกางเกงงามแต่แม่เลยเว้ยให้แม่เบิ่งแม่เว้ยแม่ก็อยากใช้แบบนี้ละแม่เฮ้ยมันคืองามแต่ว่าโอ้ก็โอ้
ขาใหญ่เลย
โอ้ละโอ้ละโอ้แล้วทำไมมันสวยจังเลยล่ะแม่ละโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่างเจ้าของเป็นคนเกิด
โอ้ก็ถูกใจสิ่งนี้เลยเหรอโอ้ก็อยากใส่กับแม่มากเลยเหรอแบบนี้นะห่วย
ต้องไปตัดขา
อุ้ยทำไมมันหอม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 เหรอแม่ละโอ้เอาละบัดนี้
ตัดขา ถ้าจะเปิ้ลไปตัดขา
เอาละบัดนี้พากันมาอันวุ่นวายกับส่งแม่ละบัดนี้ พูดเบิดผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง
แต่ก็เข้ากันกับสีนี้แต่ว่า
เออสวยตัวละแม่
ยังไม่ได้ดี
แม่นคืองามแต่อุ้มแม่นเนี่ยนะจักบาทหนึ่งเนี่ยนะ
เดี๋ยว
อุ้มโอด้วยเหรอแม่เหรอโอ ใส่กับเสือขาวเนี่ยแหละเขาวัดพอดีเลย ไป <laughs> โอ้สีเขียวก็สวยเหรอแม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีครับ